นักร้องดังคบแฟนสาวหล่อ ยี่สิบ ปีไร้แพลนแต่งงาน รับตรงๆมีลูกแล้ว เป็นทั้งคนรัก ทั้งเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด สำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างสาว ฝน ธนสุนทร และคุณเอ อุไรมนัสจากไม้กันหมากลายเป็นคนรู้ใจอยู่ในด้วยกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่เหตุใดถึงไร้ข่าววิวาห์งานนี้ ฝน ธนสุนทร ก็จะขอตอบชัดๆผ่านรายการ โต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่ม สุริวิภา ดูแลกันมากี่ปีแล้ว ปีนี้ก็เข้าปีที่ ยี่สิบ แล้ว เริ่มรู้จักกันมาก็คือเข้าวงการเขาเป็นแดนเซอร์ ซึ่งตอนนั้นมีคนเข้ามาหาเราเยอะมาก เราเลยต้องการหาคนมาประกบเรา ให้เขาคอยดูแลเรา ก็เลยเอาเขามาเป็นไม้กันหมาตอนแรก เอาไปเอามาก็เลยพลอัพท่าให้กับไม้กันหมา ตอนนี้ก็กลายเป็นคนรู้ใจเราที่เขาคอยดูแลเรา และเราจะต้องการอะไรอีกก็เลยอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี เคยคิดจะแต่งงานไหม เขาก็เคยจะขอเราแต่งงานแล้ว แต่มันเป็นช่วงโควิดพอดี ก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาจะจัดงานเล็กๆขอแบบคนในครอบครัว ไม่ได้จัดแบบใหญ่โต ซึ่งเขาก็ดูแลเราทุกอย่างเลย ในเรื่องของการบริหารจัดการทั้งหน้าบ้านยันหลังบ้าน แต่คนที่ทำกับข้าวก็จะเป็นเรา เห็นว่ามีลูกแล้วด้วย ตอนนี้มีลูกทั้งหมด สิบสอง ตัว มันมาเรื่อยๆเราก็เลี้ยงดูและมีกฎเหล็กของที่บ้านว่า ถ้าเธอจะตายต้องแก่ตายอย่างเดียว ห้ามเกิดอุบัติเหตุตายเด็ดขาด หมายถึงน้องหมา กฎของเราถ้าจะออกจากบ้านต้องให้น้องหมาอยู่ในกรงให้ครบ